เอาสารภาพไปซะ ตั้งกล้องนานเลยครับวันนี้ไหนบอก2 นาทีเสร็จอันนี้กี่นาที
มือสั่น
มันเป็นไรหิวน่าสงสารนะทีมงานเราข้าวเที่ยงไม่เคยกินพอตอนเย็นปุ๊บมันล่ำแล้ว ไปตอนนี้เรามาถึงกันแล้วนะครับ ไปมาถึงเราแวะไปหาลูกค้าก่อน พี่แดงอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับ เดี๋ยวขนมไปฝากก่อน ลูกค้าก่อน สวัสดีครับพี่แดง คุณพ่อสวัสดีครับมีของมาฝากด้วย พี่แดงครับ นี่ของพี่โรจน์นะครับฝากนะครับนี่ฝากคุณพ่อสวัสดีครับคุณแม่นี่มีของมาฝากด้วย ใช่อันนึงเนี่ยไปกินไข่เต่ารีบกินเลยนะครับแล้วก็กะหรี่ปั๊บนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็เดี๋ยวเตรียมตัว เริ่ม วางผังกันนะครับทำความเข้าใจเรื่องแบบกันก่อนนะครับ ใช่ติ่งนี้ไหมที่พี่แดงบอกว่าจะไม่เอาผนัง
ไม่ค่ะจริงตรงนี้
อ่ะโอเคไม่มีแล้วงั้นถูกต้องนะครับที่น้องเบสปรับมาจาก125เองนี่ตอนนี้กลายเป็น179เกือบ180ตารางเมตรนะครับบ้านหลัง
ก็ตอนแรกว่าป๋าบอกว่าตรงนี้ห้องมันเล็กอะมันห้องรับแขกเล็กนิดเดียวอะไรเงี้ยแกก็เลยออกตรงนี้อีกตรงนี้อีก
โอเคสร้างทีเดียวครับกระเทินสร้างอย่างนี้แหละครับไม่เป็นไรจากรั้วฝั่งนู้นนะที่เราคุยกันครั้งแรกอ่ะ3
Okay.
เมตรใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าทางเข้าระเบียงพี่อยู่ตรงนี้
ก็คือบันไดตรงนี้ใช่ไหม
มันจะเว้นไปอีกครับนี่มันจะเว้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับที่บ้านพี่แดงมันอาจจะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูครับใช่พี่แดงจะเอาฉากฝั่งไหน ให้มันสวย แต่ที่พี่จะให้ตะวันออกเลยมันก็ต้องหันไปมุมโอ้บิด
มันก็จะไปหันข้างหลังใช่ไหม
ใช่ครับมันก็จะข้างหลังมันจะเข้าไปหารั้วอีก
เพราะว่าที่ตรงฝั่งมันแคบ
ใช่ครับเรื่องระยะนี่โอเคใช่ไหมครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับมันจะได้
ค่ะ
วางตำแหน่งผังได้เลยครับ เอาสารภาพไปซะ
13
สารภาพเทมันปักพี่ตั้งแต่แรกมันจับหัวกัน
ไม่13คิดลายหลังพอดีไง
เฮ้ย
แต่ว่า
ใช่เปล่าผิด
ถ้าว่าเริ่มต้นนี่มันต้องไม่ใช้
ไหนถูกทางกันครับเนี่ย
ถึงแล้ว
ตอนนี้แบบถูกแล้วตอนนั้นเราคิดอยู่
ในกิจนี้ ที่จะต้องตั้งกล้อง 1 2 3 ครับผม 7 ครั้งนะโอเค มันจะได้จบทีเดียวเลยเดินแนวนั้นเนาะ เอาไปหลังบ้านก่อนใช่ไหมเริ่มจาก1 เมตร แล้วก็ไปอีก2 เมตร 50
3 เมตร
สองเปลี่ยนสองเปลี่ยน
เอ้า เสียงเพลงมาจากไหนครับเนี่ย
โอ้มาจากโทรศัพท์เฮียเอง
นี่นะครับเพลงระหว่างทำงานตามต่อได้ที่ไหนครับเพลงนี้ครับ
ติดตามต่อได้ที่ช่อง YouTube Daddy Jess นะครับ
ครับอย่าลืมไปฟังกันนะครับ
ใช่ครับ
นี่โอเค
เข้าไปดูเลย
ตรงนี้นะครับ
5 เมตรสุดท้ายครับตั้งกล้องนานนะครับวันนี้ไหนบอก2 นาทีเสร็จ
ฮะ
ไหนบอก2 นาทีเสร็จอันนี้กี่นาที
มือสั่น
มันเป็นไรหิว
หิว
หิวอะไรหิวแสง
ข้าวเหรอครับ
หิวอะไร หิวอะไร มีฟองๆเลย
เขาเรียกเก๊กฮวยเก๊กฮวย
น้ำเก๊กฮวยครับเก๊กฮวยเย็น
เก๊กฮวยเก๊กฮวย
ตอนนี้ก็เลยเวลา ทานอาหารเที่ยงแหละก็น่าจะเป็นน้ำเก๊กฮวยตอนเย็น
นี่ยิ่งจอปอดิ
ขอข้าวมากินเอง
กินเก็บถามว่าเก็บตังค์ไหมผมไม่อยากกินพอตอนเย็นปุ๊บมันล่ำแล้วเก๊กฮวย2 ขวดอย่างน้อยก็เอ๊ะอะไรวะน่าสงสารนะทีมงานเราสุดท้าย
เก็บของกินเลย
เก็บท้องไว้กินน้ำเก๊กฮวย
สถาปนิกเขาไปลงไว้
ตรงนี้
ถูกต้องค่ะแดงเอาไปเลย
นี่เนาะ3.80 เมตรตรงนี้3 เมตรนะครับ
เข้าใจอยู่ค่ะเข้าใจพื้นที่เรามันไม่ได้เป็น
อะไรตรงตำแหน่งไหนพี่แดงก็เข้าใจหมดแหละ
Okay.
เหลี่ยมตรงอะไรเงี้ยมันก็ต้อง
มีแต่ผมงง
ใช่ครับต้องอิงเอาที่ว่าความชอบเราด้วยครับ
จ้ะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับพี่แดงก็ งานวางผังบ้านทั้งหมด20 ต้นนะครับก็แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพี่แดงสวัสดีครับ ต่อไปทางศูนย์รับสร้างบ้าน J&P House จะพาไปดูคลิปอะไรนะครับไปติดตามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ทุกสิ่งจะเป็นให้เธอทุกอย่างจะตอบแทนเธอที่มอบความรักให้กันไม่เคย ลดลง
J&P House เราจะดูแลคุณ